สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันทั้งวันไม่มีคลิปเลยค่ะ ก็ถ่ายรูปเก่าๆนี้ให้ดูคลิปไปหน่อยเด้อ รูปเก่าๆก็ดูไปเด้อ คลิปตึกๆสวยๆสูงๆนี่แหละ ไม่มีคลิป ลงนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปไหนเนาะ ดูต้นหมอกต้นไม้นี่ก็ไปก็ด้วยก็ได้ค่ะ เนาะ ช่วยดูให้ย่าอบด้วยเด้อ เดี๋ยวย่าอบก็จะออกไปซื้อของค่ะ ก็เลย อยากได้คลิปหน่อย ก็จะมาขอเอากับเด็กๆ <laughs> จะมาขอกับเด็กๆนะคะ จะขอคลิปกับอ่าเด็กๆเขานี่เลยค่ะ เนาะ ดูน้องติ๊งๆเนาะพ่อจอยเนาะ เดี๋ยวก็จะไปออกซื้อของไปเอาคลิปก่อนสักหน่อย ก็อาจจะก้มเก๋นี่เลยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เก๋แล้ว เด็กก็ผิดผิดไว้หน่อยเนาะรู้ตัวอยู่ว่าเก๋ ให้ดูเด็กนะเขาถ่ายกินอาหารนะ กินอาหารเร็วเกินไปสงสัยจะ นี่นะคะจะถ่าย ต้องหายาให้เขากินแล้วเนี่ย อาหารคงไม่ย่อยนะ เลี้ยงดีเกินไปนะวันนี้ให้อาหารแข็งไปสามสี่เม็ดเองนะ เหมือนเขาจะปวดท้องแล้วเนี่ย ใช่ไหมชาสาหนูปวดท้องใช่ไหม ดูนะคะ ลำไส้เขาไม่ดีค่ะ ต้องหายาให้เขาเขาให้เขากินค่ะ แต่เลยเอาคลิปก่อนนะคะ แล้วเส้นกินอิ่มแล้วเขาก็จะหลับค่ะ นี่นะคะ นี่ถึงเขาจะหลับประจำนะคะ ก็ช่วยดูคลิปให้ย่าอบด้วยเด้อโอ้ถ่ายตั้งนาน ได้แค่สองนาทีเองเนาะ ก็จะไปตลาด ยังไม่มีไก่ให้เขากินเลยพรุ่งนี้ไง ฝนตกไงที่เกียจออกไปเนาะ ชาโน่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายดูเขาก่อน หนูอย่าสกปรกนะหนูอย่าหนูอย่าเลียพื้นนะเดี๋ยวเอายาให้กินเลย หนูกินอาหารน่ะไม่ย่อย นี่อะไรก็กิน ก็คงจะปวดท้องนะ ประจำค่ะพอเลี้ยงเข้ามาดีเกินไปคือ ไม่กินไม่เคยกินพวกของแข็งๆนะคะกระดงกระดูกอะไรเนี่ยไม่ให้เขากินนะคะ ฟันเขาจะไม่สวยค่ะ ลำไส้เขาก็ไม่ดีนะคะ เราเลี้ยงเขามาดีเกินไปเขาเลยไม่สบายค่ะ ดูเต็ง หน้าหนูไม่มีอะไรนี่สีขาวๆเนี่ย อืม อะไรติดหน้าหนูนี่ อืม นอน นี่จะไปตลาดสักแป๊บนะพรุ่งนี้ไม่มีไก่ให้หนูกินนะ แม่หนูไม่มีอิ่มก็ไม่รู้ไปไหนนะคะ เป็นของเจ๊ชาชานี่แหละนะเขาปวดท้องค่ะ เดี๋ยวนะชาชาเดี๋ยว เดี๋ยวนะลูก จะอะไรกันนะกันนะฮะ นั่งตักค่ะ เนาะ ก็จะนั่งตัก <laughs> แล้วเราก็ไปตลาด <laughs> เดี๋ยวเขาเกิดอาการแย่งกันตั้งแต่คงไม่มาหรอกครอบครัวนะคะ อืมผมยาวก็ไม่ได้ตัดนะคะ ผู้หญิงชอบสางผมเนาะ <laughs> เราเป็นผู้หญิงเนาะ <laughs> ไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายเนาะก็ถ่ายตัวเองถ่ายหมาถ่ายหมาถ่ายแมวอยากให้ไม่ได้สักแปดนาทีก็คงจะไม่ได้หรอก ก็รีบไปค่ะ กับข้าวยังไม่มีเลยนะคะ ถ่ายดูตัวเองหน่อยเป็นไรเนาะเราปิด ใส่หน้ากากแล้ว เขามีก็เห็นหน้าเราจริงๆจังๆรู้ว่าเป็นยังไง เรากลายเป็นเนาะถึงจะแก่เราก็อายเนาะ <laughs> เราก็ยังไม่อยากแก่นะ บอกตรงๆเราก็ยังไม่อยากแก่นะ แต่ก็หนีไปไม่พ้นหรอกความแก่เนาะอืม พูดเองเออเอง เนาะ คุณคุณย่าหัวใจวัยรุ่นเนาะก็เป็นอย่างนี้แหละ เต้ง แล้วก็ พูด ก็มีอะไรพูดเนาะเพราะเราต้องรีบไปตลาด เมื่อวานกลับมาเหนื่อยนะเหนื่อยจริงๆจังๆเมื่อคืนสงสัยนั่งหลับ ไงก็ไม่รู้นะ เรานอนไม่ดีเนาะนั่งหลับตื่นขึ้นมาคอแข็งเลยนะ ตื่นขึ้นมานะปวดหมดเลยนะเนี่ย เรานอนพิงหมอนใช่ไหมแล้วเราก็หลับเนาะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กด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 สวัสดีสวัสดีสวัสดีจนหลับคาโทรศัพท์นะคะ แล้วตื่นขึ้นมาเรานอนอยู่ที่หมอนนะคอเราจะแข็ง ปวดมาก สวัสดีจนจนหลับคาโทรศัพท์จริงๆนะ ไม่รู้เมื่อคืนไปสุดท้ายช่องใครนะไม่รู้นะจำไม่ได้ จะพยายาม ไม่ดึกนะแต่ก็มันก็ง่วงเนาะ ฮ่องกงก็เที่ยงคืนแล้วนะ ถ้าเราไม่ทำเรามาถึงขนาดนี้เราก็ต้องทำต่อไปเนาะ ถ้าเราไม่ถ่ายทอดสด เขาก็ตัดชั่วโมงเราอีกเนาะ ถ้าเราอยู่บ้านเราเราก็ทำได้แบบสบายใจเนาะ บ่นมาแล้วก็มีแต่นอนนอนนอนเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ มันคง ว่าใกล้จะถึงแปดนาทีแล้วนี่โอ้ยพูดต่อบนต่อบนต่อสักหน่อย มันปวดตรงนี้นะ คือเรานอน เรานั่งหลับเนาะตื่นขึ้นมา โอ้ยเรานั่งหลับนี่นะมือแว่นตาก็ยังอยู่ อยู่อย่างเงี้ยหูก็ฟังเงี้ย ใส่แว่นตานั่งหลับตื่นขึ้นมาปวดไปหมดเลย จริงๆนะสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีแต่เช้ายัน ยันดึกเนาะ การทำ YouTube ไม่ใช่ของง่ายๆเด้เหนื่อยนะ เราต้องไปวิ่งไปบ้านเขาด้วยแต่ต่อไปนี้เราก็ต้องระวังด้วยแหละ มันเก็บเรานอนดึก นอนดึกจริง แล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้อบกับเด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ